นี่ฮะก็น่ารักน่ารักครับนะจัดเป็นสไตล์แบบแนวครอบครัวครับมีสนามเด็กเล่นให้เล่นด้วยนะครับบรรยากาศดีนะเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดขายของลานกางเต็นท์ที่นี่เลยนะที่มีร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักอย่างนี้อยู่ ที่เห็นข้างหน้านี่ครับก็จะเริ่มอ่าก็จะเป็นบ่อปลาครับ ถ้าสมาชิกคนไหนครับเป็นสายตกปลานะแล้วก็กางเต็นท์ด้วยนะที่นี่เหมาะมากนะครับตกปลาเสร็จนะก็เอาปลามาทำกินกันหน้าเต็นท์เลยอันนี้ก็จะเป็นอีกศาลาหนึ่งครับที่เอาไว้แบบใครมาก่อนก็ได้ก่อนครับตรงนี้จะเป็นที่ตกปลาแบบชิลๆเลยฮะอ่ะก็มีตู้ไฟครับเอาไว้เสียบไฟเอาไว้ชาร์จมือถือเอาไว้แบบเสียบพัดลมได้เลยตรงนี้ครับ
อ๋อในบ่อก็จะมีหลายอย่างนะครับ มีปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมปลาสวายปลาบึกปลากระโห้ปลากระพง
ที่นี่ก็คือชอบพี่เจ้าของมากๆค่ะก็คือน่ารักค่ะเป็นกันเองค่ะแล้วก็คอย support แบบทุกอย่างเลยค่ะแบบอาหารตรงนี้มีนะน้ำตรงนี้มีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือดูแลแล้วก็เราเป็นผู้หญิงก็จะ sensitive เรื่องห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะสะอาดเรียบร้อยดีค่ะชอบ
นะผมอยากเชิญพวกน้าๆนะครับนะได้เข้ามาลองพักผ่อนนะครับกางเต็นท์นะครับได้ลองมานั่งคุย นะครับกับเจ้าของบ่อดูนะครับ เจ้าของบ่อใจดีมากนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพบเจอกันอีกทริปหนึ่งนะครับทริปนี้เนี่ยผมก็จะมากางเต็นท์ใกล้ๆบ้านแหละเพราะว่ามีเวลาน้อยครับนะมีเวลาแค่ประมาณสองวันก็เลยมาที่นี่ครับใกล้ๆบ้านอาอยู่ในเขตปริมณฑลครับแถวๆปทุมธานีที่นี่ก็คือราชพฤกษ์ปาร์คแอนด์แคมปิ้งอ่าอยู่ที่ตัวเมืองปทุมครับนะอำเภอเมืองจังหวัดปทุมเนี่ยแหละนี่ฮะก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่บรรยากาศนะครับที่จะเห็นท้องทุ่งนาเห็นคลองเห็นบ่อน้ำเห็นอะไรอย่างนี้ครับก็เปรียบเสมือนว่าเราได้มากางเต็นท์อยู่ตรงชนบทนะครับแต่ก็บรรยากาศดีครับนะวันนี้ฟ้าครึ้มๆแต่ว่าตอนกลางวันแดดแรงครับตอนตอนนี้ตอนเย็นแล้วอากาศเริ่มจะครึ้มๆนะเดี๋ยวจะผมจะพาไปดูบรรยากาศก่อนนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง นี่ครับเต็นท์ผมคืนนี้นะครับก็นอนอยู่ตรงนี้เลย พอแพนออกไปครับก็จะเห็นเป็นบ่อน้ำครับและเห็นถนน อืมก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ตรงนี้ครับมันได้เปรียบอย่างหนึ่งนะ คือประมาณประมาณบ่ายสองฮะต้นไม้ต้นนี้ จะเป็นร่มเงาครับเพราะพระอาทิตย์อ่ะจะตกข้างหลังต้นไม้ต้นนี้ฮะตรงนี้ก็จะร่มเลยครับตอนบ่ายสอง ฮะผมก็เลยเลือกกางตรงนี้ก่อนอืมแต่ว่าถ้าฝนตกคืนนี้ครับผมอาจจะขยับเข้าไปในศาลาในศาลาก็กางได้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆก่อน นี่ครับ ในบริเวณของลานกางเต็นท์นะฮะราชพฤกษ์ปาร์คแอนด์แคมปิ้งเนี่ยก็จะมีนี่ครับ นี่แคมป์คลับเอ็กเพกราวอ่านี่ฮะก็จะมีจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนะครับ อ่ะลองมาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ ร้านคาเฟ่ครับ นี่ฮะ ก็น่ารักน่ารักครับนะจัดเป็นสไตล์แบบ แนวครอบครัวครับนะมานั่งกินกาแฟเย็นริมน้ำอ่าแล้วก็ดูเด็กๆมีสนามเด็กเล่นให้เล่นด้วยนะครับนี่ฮะ ดูครับบรรยากาศดีนะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นจุดขายของลานกางเต็นท์ที่นี่เลยนะที่มีร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักอย่างนี้อยู่เออ ผมเคยพา camper มาเล่นตรงนี้แล้วครับเออแกก็ชอบอยู่ตรงบ่อทรายนั่นแหละ อ่ะฮะแล้วก็จะเห็นบรรยากาศนะฮะเห็นนะ บรรยากาศท้องน้ำ สวยงามเลยครับโอ้โหยิ่งตอนเย็นนะผมว่าบรรยากาศมันดีมากเลย เออ มาดูห้องน้ำกันครับ นี่ห้องน้ำถือจัดว่าดีมากเลยนะฮะตรงนี้ ในคาเฟ่นะ ดูครับ นี่เป็นห้องน้ำชาย นี่ อ่ะนี่คือบริเวณห้องน้ำนะฮะ นี่ครับก็เป็นบริเวณห้องน้ำครับก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับเด็กๆด้วยนะ ดูดิน่ารักดี มี เออเหมือนแบบเข้ามาอยู่ในห้องน้ำในโรงเรียนอนุบาลอะ เฮ้ยมีที่อาบน้ำด้วยโอ้โหในคาเฟ่ก็มีที่อาบน้ำด้วยครับ สุดยอดเลย อ่ะลองเข้าไปดูบรรยากาศในคาเฟ่นะครับ นี่เลยนี่ก็คือบรรยากาศในคาเฟ่นะครับ นี่ฮะ โหแอร์เย็นฉ่ำเลยครับมาหลบร้อนตอนกลางวันได้เลยตรงนี้นะอ่ะก็จะมีโต๊ะนั่งตรงนี้ฮะก็นั่งได้โอ้ก็หลายเป็นสิบเป็นสิบคนนะครับนี่ นี่ฮะก็วิวข้างนอกก็จะเห็นประมาณนี้เลย นี่ฮะเรานั่งกิน กาแฟหรือว่านั่งกิน อาหารเย็นๆนะฮะแล้วก็มองเด็กๆเล่นไปข้างนอกได้เลยครับถือว่าออกแบบได้ดีครับตรงนี้ อืม นี่ครับจุดเด่นของที่นี่ครับเขาจะให้ความสำคัญกับเด็กๆนะเนี่ยยังมีของเล่นให้เลยนะครับเนี่ย เหมือนเหมือนเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในโรงเรียนอนุบาลนะครับเออเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับตรงนี้นะฮะก็จะมีจัดเป็นรอบๆแต่ก็ แล้วแต่ครับที่ราชพฤกษ์แคมปิ้งจะจัดเมื่อไหร่ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเวที เออ นี่ลานกิจกรรมนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่ให้คนแบบเอาเก้าอี้มานั่งมาสังสรรค์อะไรกันตรงนี้นะครับลานกิจกรรม เออ ก็มาดูห้องน้ำนะฮะ คือนอกจากห้องน้ำจากคาเฟ่แล้วนะก็จะมีห้องน้ำจากตรงนี้ด้วย ห้องน้ำจากราชพฤกษ์ปาร์คก็มีหลายจุดเลยนะครับอืม นี่ครับจะเป็นห้องน้ำชาย อ่า ตรงนี้มีสองจุดห้องอาบน้ำ มีห้องอาบน้ำตรงนี้ อ่าก็จะเป็นสามห้องฮะ ลงตัวเลยครับโอเคเลย มาเป็นร้อยก็ยังรับไหวอยู่นะครับที่นี่ นี่ก็เป็นในส่วนของห้องน้ำหญิงนะครับอ่ะไม่กล้าเข้าไปมากครับเอาประมาณนี้แหละห้องน้ำหญิงก็ให้ความสำคัญครับก็จะเยอะกว่าหน่อยก็จะมีสี่ห้อง อ่าโอเคแล้วมีห้องอาบน้ำด้านหลังอีก สวยงามครับ อ่านี่ นี่ครับรถเจ้าของราชพฤกษ์ปาร์คแอนด์แคมปิ้งนะฮะเออ เป็นสมาชิกกลุ่มจุดกางเต็นท์ด้วย อ่ะไปดูบรรยากาศครับ ที่เห็นข้างหน้านี่ครับก็จะเริ่มอ่าก็จะเป็นบ่อปลาครับ อ่ะไปดูครับ ถ้าสมาชิกคนไหนครับเป็นสายตกปลานะแล้วก็กางเต็นท์ด้วยนะที่นี่เหมาะมากนะครับตกปลาเสร็จนะก็เอาปลามาทำกินกันหน้าเต็นท์เลยได้ปลาสดๆครับ บริเวณแนวนี้นะครับรอบอ่างตกปลานะครับหรือว่ารอบรอบสระน้ำเนี่ยก็สามารถกางเต็นท์ได้เลยนะเนี่ยบริเวณนี้กางเต็นท์ได้เลย ยาวไปเลยครับยาวไปถึงตรงนู้นเลยนั่นน่ะยาวไปเลย เออเนี่ยแหละ นี่ก็เป็นศาลาครับนะตรงนี้ก็จะมีศาลาให้ไว้หลบร้อนครับมานั่งตกปลาหรือว่าเอาของมาเก็บตรงนี้นะฮะ เออก็จะมีอยู่สองจุดศาลาแล้วตรงศาลามีปลั๊กไฟให้ด้วยนะ มีไฟฟ้า มีที่เสียบไฟให้ด้วย เนี่ยฮะมีตู้ไฟ เนี่ยฮะ โอเคเลยนะตรงนี้อืม นี่ครับก็ กิจกรรมหลักๆของคนที่มาที่นี่นะครับถ้าไม่ไปนั่งคาเฟ่นะฮะก็มานั่งตกปลากันตรงนี้แหละที่นี่เขาก็เป็นเป็นบ่อตกปลาด้วยแล้วก็เป็นที่กางเต็นท์ด้วย อ่าฮะแต่วันนี้ผมน่าจะมีอยู่เต็นท์เดียวนะ เออ นี่ฮะพี่ๆเขาตกปลากัน ในบ่อมีปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
ในบ่อก็จะมีหลายอย่างนะครับ มีปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมปลาสวายปลาบึกปลากระโห้ปลากระพง มีหลายอย่างครับ แล้วเราก็มีบางช่วงเราก็จะมีจัดกิจกรรมเปิดตกปลาบุฟเฟ่ อย่างบางทีบางบางท่านอย่างเงี้ยจริงๆเราก็ ท่านที่มาเงี้ยเราก็อย่างเงี้ยบ่อนี้จริงๆไม่ได้ให้ตกแต่เราก็ให้สิทธิพิเศษเป็นบางครั้ง เป็นน้ำใจกันนะครับเพราะพวกพี่กลุ่มนี้เขาก็มากันบ่อย เนื่องด้วยพื้นที่เดิมนะครับเป็นบ่ออยู่แล้ว เป็นบ่อเลี้ยงปลาอยู่แล้ว แต่เราอ่ะไม่ใช่ยังไม่ใช่เกษตร เราก็เป็นคนเมืองปกติ แต่เราก็อยากจะมีอ่า เรียกว่าชีวิตวัยเกษียณนะครับ เราก็วางแผนเราก็จะลองดูแล้วเราแก้ปัญหาพื้นที่ก็เลยเอ๊ะยังไงดี จะแต่เราจะมาเลี้ยงปลาขายเราก็ไม่ใช่ เราก็เลยอ่ะงั้นลองลองทำแบบอย่างนี้ละกันเป็นทั้งลานกางเต็นท์และบ่อตกปลาซึ่งเราก็ชอบแนวนี้อยู่แล้ว ส่วนใหญ่เลยอ่ะก็คือมันเป็นพื้นที่ใหม่จากเดิมทีเป็นพื้นที่รกร้าง ก็เป็นการเรียนรู้ที่เอ้ย ต้นไม้ต้นนี้ปลูกได้ไหมปลูกไม่ได้อะไรไง เราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรใหม่ เรื่องปลาก็ต้องเรียนรู้ใหม่ ซึ่งเราไม่เคยเลย เราไม่เคยเลี้ยงเลี้ยงปลาขนาดบ่อใหญ่ ๆ ขนาดนี้ อย่างต้นไม้เราก็ไม่ได้ไม่ได้มาดูแลแปลงใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ผมทำกันเองกับแฟนแล้วก็มีลูกน้องอีกแค่สองคน บนพื้นที่ สิบสี่ ไร่เนี่ยเราทำกันเองค่อยๆทำเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้แบบว่าเอาเขาเรียกไม่ได้มาลงทุนมาก เราก็ไม่ได้มีทุนเยอะ เราก็ต้องค่อยๆทำค่อยๆปรับ อย่างบางอย่างเงี้ยอย่างเราก็มานั่งเรื่องเรื่องดินดินดินที่เราขุดขึ้นมาแรกๆก็ปลูกต้นไม้ไม่ได้ เราก็ต้องมานั่งเอาหญ้าขึ้นมา พี่ๆหลายคนก็แนะนำว่าเออก็ไม่ต้องปลูกหญ้าแล้ว อย่าไปลงทุนกับมันเยอะ เดี๋ยวเราก็จะมานั่ง เอ้ย อะไรจอดรถบนหญ้าไม่ได้
ห้ามทำอาหารอะไรเออ
ห้ามทำอาหารบนหญ้าอย่างนั้นอย่างนี้เขาบอกปล่อยธรรมชาติตัดเอาอย่างเดียว เดี๋ยวถ้ามันงอกได้เองด้วยธรรมชาติเมื่อไหร่ เราก็จะได้ไม่ต้องไปคิดมากว่ามันเป็นเงิน อืม เราก็โอเค เราก็เออใช่ใช่ใช่เราก็จริงด้วย ถ้าเกิดเราไปลงทุนมาก ผมลงทุนเรื่องการปลูกหญ้าไปประมาณสี่ห้าแสนนะครับ แล้วมันไม่ติด
โอ้ โอ้โห
มันไม่ติดครับ
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเลยนั่นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีมีพี่อะครับที่เขาพอมีความรู้เขาก็มาแนะนำเราว่า อย่าไปอย่าไปลงทุนกับมันเยอะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปเครียดกับมัน
อ่า อ่าอ่า
ก็เลยเขาบอกปล่อยไป
อ่า
เราเราซื้อเมล็ดหญ้ามาปลูก เราเอาหน้าดินมาโรยเอาทรายมาปรับอะไรเงี้ยเราพอทำเสร็จปุ๊บพอฝนมันตกปั๊บมันชะหน้าดินช้าทราย
มันขึ้นเองนะตามที่เห็นเลยเนาะ
อ่ามันก็ขึ้นเองเราก็คือใช้ใช้สิ่งที่เขาอยู่ได้อยู่แล้วตามธรรมชาติของเขาเราก็ค่อยๆปรับไป
ครับ
ครับผม
เออ
แล้วก็อนาคตก็อยากจะมีพื้นที่ให้สำหรับชุมชนมาทำแบบกิจกรรมชุมชนร่วมกัน อยากแบบให้มาเปิดร้านขายของได้อะไรได้ โดยที่เราก็อ่าอยู่ร่วมกันกับชุมชนประมาณนั้นครับ
ครับ สำหรับ คนที่อยากจะทำลานกางเต็นท์มีอะไรอยากจะฝากไหม
มีอะไรอยากจะฝากไหม
อ่า
อันนี้ก็ ต้องพิจารณาให้ดีครับ ต้องพิจารณาให้ดี วางแผนให้รอบคอบครับ เพราะว่ามันบานแน่นอน
<laughs>
ยิ่งกว่าบ้านอีกครับทำทำบ้านว่าบานแล้ว
เข้า
ลานกลางเต็นท์บานกว่าครับ
ไม่จบใช่ไหม
<laughs> ไม่จบครับไม่จบไม่จบ
โอเคโอ
ครับผม
เค
ครับ สวัสดีครับผมจ่าอุ้มครับผม
จ่าอุ้มเป็นทหารหรือเป็นตำรวจครับ
ครับผม เป็นทหารครับผม
เป็นทหารนะ
ครับ
เอ่อเอ่อมาตกปลาที่นี่กี่ครั้งแล้วครับ
โอ้หลายครั้งมากเลยครับที่อ่าราชพฤกษ์แอนด์แคมปิ้งนะครับ
อืมราชพฤกษ์ปาร์คแอนด์แคมปิ้งนะหลายครั้งแล้วครับ
อ่าครับผมใช่ครับหลายครั้ง
ติดใจอะไรที่นี่ครับถึงมาหลายครั้งเนี่ย
อ่า ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจดีเลยนะครับทางเจ้าของบ่อนะครับนะที่ที่ที่เปิดอ่าให้พวกอ่ากับผมได้ได้ได้มาพักผ่อนได้มาตกได้มากางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยครับ ปลากินดีมากครับปลากินดีมากนะครับต้องขอเชิญชวนนะครับนะอ่านานานักตกปลาทุกๆท่านนะครับนะอ่าผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับนะที่ชอบตกปลา อ่าปลานิลนะครับนะเป็นส่วนใหญ่นะครับนะในวันที่แบบพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะผมขออยากเชิญพวกน้าๆนะครับนะได้เข้ามาลองพักผ่อนนะครับกางเต็นท์นะครับได้ลองมานั่งคุย นะครับ กับเจ้าของบ่อดูนะครับอ่าเจ้าของบ่อใจดีมากนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อไอซ์ค่ะ
ชื่อคุณไอซ์นะครับ กับการตกปลาที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกมากค่ะก็คือมาสองวันติดแล้วค่ะก็คือชอบมากๆค่ะบรรยากาศดีค่ะตอนเย็นก็ ร่มรื่นตอนกลางคืนก็ได้กินหมูย่างเกาหลีด้วยตกปลาด้วยบรรยากาศดีมากๆเหมาะสำหรับแบบพาแฟนพาแบบว่าเด็กๆมาได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันตอนกลางวันมีคาเฟด้วยค่ะน่ารักมากๆอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกิจกรรมครอบครัวที่ดีได้อย่างเงี้ยด้วยค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเริ่มจากแฟนตกก่อนค่ะเสร็จปุ๊บก็ไปกับแฟนแล้วทีนี้ก็แบบดูดูแล้วเออเป็นกิจกรรมแบบฝึกสมาธิค่ะก็เลยลองแฟนบอกว่าลองไหมพอลองเรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันก็สนุกฝึกสมาธิดีค่ะใช่แล้วก็เลยค่อยๆเริ่มหัดตกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เหมือนแบบว่าทำคู่กันกับแฟนได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือแบบดีค่ะจริงๆแล้วเป็นสายแคมป์อยู่แล้วแล้วอันนี้ก็ มาตกปลาได้ด้วยก็ทั้งแคมป์ทั้งตกปลาอย่างเงี้ยค่ะใช่
เคยกางเต็นท์ที่นี่ไหมครับ
ที่เนี่ยค่ะยังแต่อันนี้ก็มีการคุยกับแฟนว่าเดี๋ยวจะลองมากางเต็นท์ที่นี่ด้วยแล้วก็จะตกปลาตอนดึกด้วยอย่างเงี้ยค่ะด้วยเหมือนกันยาวๆใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตอนกลางคืนก็บรรยากาศดีมากๆค่ะที่นี่ก็คือชอบพี่เจ้าของมากๆค่ะก็คือน่ารักค่ะเป็นกันเองค่ะแล้วก็คอย
อ๋อ กะ กะทั้งคืนเลยนะ
support แบบทุกอย่างเลยค่ะแบบอาหารตรงนี้มีนะน้ำตรงนี้มีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือดูแลแล้วก็เราเป็นผู้หญิงก็จะ sensitive เรื่องห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะสะอาดเรียบร้อยดีค่ะชอบ
อ่าที่นี่นะครับทุก option นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับกางเต็นท์หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จอดนอน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใช้ไฟกำลังวัตต์สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตกปลาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผมก็ตกตกได้ตลอดครับ ตกได้ตลอด ตอนนี้เราตกให้ตกได้ตลอด
อ่าหมายหมายถึงเช่นสมมุติร้อยห้าสิบบาท ผมแบบว่าตกทั้งวันทั้งคืนนะ
ได้ครับได้
แล้วก็ไปเลิกอีกวันหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับได้เลยครับก็คือเข้ามาเข้ามาใช่จนกว่าจะออกครับผมก็หนึ่งวันนะครับอย่างบ่อนี้ที่ได้ง่ายเพราะว่าจริงๆผมไม่ค่อยได้เปิดตกอันนี้คือแบบว่าเป็นของขวัญ
นั่นร้อยห้าสิบบาทจนกว่าจะออก โอ้ย อ่า
เอ่อเป็นของขวัญให้พี่ๆเขามาบ่อย เราก็ไม่อยากให้เขากลับบ้านมือเปล่า
อ่า อ่า
ครับผมนานๆจะเปิดให้ตกเล่นครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ่ออื่นๆ ซึ่งมันก็จะปลาเขามีการเรียนรู้เขามีการเรียนรู้เขาเขาก็จะว่าเขาจะไม่ได้กินง่ายๆ
อื
ครับผมอย่างปลาอันนี้ถ้ายังไม่เคยไม่เคยตกมันก็จะกินง่าย
ม อืม
ครับ
นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ <laughs> สำหรับสายตกปลาดูครับเออ ชิลดีครับ รู้สึกว่าชิลดี บ่อนี้นะคะก็อย่างที่เขาบอกนะครับ ไม่ค่อยให้ตกนะฮะจะเป็นบ่อเลี้ยงปลาเอาไว้ครับอืม เนี่ยแหละจะไม่ค่อยให้ตก แต่ก็จะมีแบบแจ็คพอตให้ครับ แบบจะตอบแทนลูกค้าอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเปิดให้ตก เขาบอกว่าบ่อนี้เป็นบ่อปลาที่กินง่ายสุดแล้วครับ เพราะว่ายังไม่เคยไม่ค่อยมีใครมาตกครับ ปลาเลยยังไม่ได้เรียนรู้ครับนะ คราวนี้ นี่ก็จะมีบ่อนี้ อีกบ่อหนึ่ง ตรงนี้ นี่มาดูตรงนี้ นี่คือห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้อ่าก็จะแยกชายหญิงครับ ก็จะมีอ่างล้างจาน นี่ฮะ โอเคครับถือว่าดีเลยครับ มีปลั๊กไฟเสียบให้ด้วยเอาไว้ประมาณไดผมหรือชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยครับนะ เออ ห้องน้ำถือว่าสะอาดครับจุดนี้ อืม นี่ฮะเส้นนี้ฮะ ตรงนี้นะไปตลอดทั้งแนวเลยฮะกางเต็นท์ได้ครับ ซ้ายเป็นคลองครับซ้ายเป็นสระน้ำ ขวาคือทุ่งนา เฮ้ยตรงนี้อากาศเย็นนะ ได้รับไอเย็นดิ เออ พอใกล้ทุ่งนาแล้วมันได้รับไอเย็นครับอืม อ่าตรงนี้ฮะที่เห็นตรงนี้คือเขาเอาบัวขึ้นนะฮะเออเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง มันก็จะสวยงาม ที่เห็นเขียวๆนี่ก็กางเต็นท์ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับภายในลานกางเต็นท์นะฮะ ก็จะมีร้านหมูกระทะหรือร้านชาบูเดี๋ยวไปดูกันโอ้แสงลงกำลังสวยเลยนะเนี่ยตรงนี้ พอมาถึงในลานนี้ครับก็จะมี ร้านเนื้อย่างเกาหลีด้วยนะครับภายในลานนี้บรรยากาศดีเลยครับเออ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะห้องน้ำหลายจุดเหมือนกันตรงลานนี้ เออ อ่ะแต่ว่าตรงร้าน เนื้อย่างหมูกระทะเนี่ยฮะเนี่ยก็จะเห็นนะเห็นวิวตรงนี้สวยเลยนะ อัตราค่าอาหารคิดยังไงครับชุดละเท่าไหร่
ชุดละสองร้อยเก้าเก้าค่ะ
ชุดละสองร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ค่ะเราตอนนี้เรามีโปรจับ จับ
มีโปร
ใช่
จับคู่หมายถึง
อ่าสมมุตินะคะเราเป็น หมูหมูย่างจับเซตกับเตาบกกีใช่ค่ะจะอยู่ที่สามเก้าเก้า
หมูย่าง สามเก้าเก้า
ใช่ค่ะราคาจะถูกลง
อ๋อก็จะถูกลงถ้าซื้อแบบว่าเป็นชุดนะฮะ
เป็นชุดจับคู่ใช่
สองเก้าเก้านี่ราคา standard ยืนพื้น โอเคครับขอบคุณมากครับนี่ครับสำหรับร้านเนื้อย่างเกาหลี นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางเข้านะครับนะเข้ามาปุ๊บก็สามารถจอดรถได้ตรงนี้เลย แล้วมาตรงนี้ฮะ หรือถ้าคนไม่เยอะนะครับก็สามารถจอดรถข้างในได้เลย ตรงนี้ ถนนนี้เป็นหินบดนะครับไม่ต้องกลัวรถติดหล่มนะครับช่วงหน้าฝนนะฮะ ดินแข็งครับหินแน่นมาก อันนี้ก็จะเป็นอีกศาลาหนึ่งครับที่เอาไว้แบบใครมาก่อนก็ได้ก่อนครับตรงนี้จะเป็นที่ตกปลาแบบชิลๆเลยฮะอ่ะก็มีตู้ไฟครับเอาไว้เสียบไฟเอาไว้ชาร์จมือถือเอาไว้แบบเสียบพัดลมได้เลยตรงนี้ครับ แต่ก่อนอ่ะผมมาตรงเนี้ยจะมีเป็นผ้าใบคลุม ให้กางเต็นท์อยู่ข้างในไว้ประมาณหลบแดดหลบฝนนะฮะแต่ว่าพอดีช่วงนี้พายุเข้ามรสุมมาฮะ ผ้าใบโดนปลิวฉีกขาดกระจุยเลยครับตรงนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะฮะเนี่ย ที่สามารถกางเต็นท์ได้ตลอดทั้งแนวเลย พอตอนเย็นๆแล้วครับบรรยากาศมันดีมากเลยครับนะเหมือนเราแบบว่าได้ไปอยู่แบบ ตามชนบทยามเย็นสักที่หนึ่งนะฮะ นี่ก็มีเต็นท์นะครับเป็นเต็นท์ให้เช่า ใครที่ไม่ได้เอาเต็นท์มาแล้วกันครับแล้วอยากจะนอนที่นี่ที่นี่ก็จะมีเต็นท์อย่างนี้ไว้ให้เลยนะ เออเจ๋งดิ อ่าก็ดูบรรยากาศหน้าเต็นท์นะฮะนี่ก็จะพบสระน้ำ ตอนนี้ลมเย็นสบาย บรรยากาศกำลังดีฮะ นี่ครับ ก็จะมีกระต๊อบนะครับเอาไว้หลบแดดตอนตกปลานี่ครับ ทางราชพฤกษ์ปาร์คก็จัดให้แต่จริงๆนะครับตรงนี้นะ ถ้าเต็นท์ไม่ใหญ่มากนะฮะ เอามากางบนนี้ก็ได้นะเนี่ย เออเหมาะดีบรรยากาศมันดีเออ ก็ยังพอเดินได้อยู่นะครับตรงนี้ตรงสะพานไม้ไผ่ นะฮะ ก็เอาไว้ถ่ายรูปกิ๊บเก๋ครับตรงนี้ มีผลงานศิลปะด้วยครับตรงนี้เออ มุมตรงนี้ก็สวยนะครับ เออสามารถมากางเต็นท์ได้ ดูดิ โอ้พอแดดมันร่มแล้วตรงนี้โหมันเย็นมากเลยอ่ะ โอ้ เห็นนะ เต็นท์ที่ผมนอนอยู่ลิบๆตรงนู้นนะครับ ไม่ต้องไปไกลจากกรุงเทพนะครับก็จะพบบรรยากาศดีๆได้นะครับนี่เลยตรงนี้เลยครับที่ราชพฤกษ์ปาร์คแอนด์แคมปิ้งนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดปทุมนี่เองนะ ดูฮะ บรรยากาศยามเย็นครับสวยงาม นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับของราชพฤกษ์ปาร์คแอนด์แคมปิ้งโหดูเปิดไฟได้สวยงามมากเลย นะ ดูนะ แสงไฟกระทบกับน้ำสวยครับ นี่ครับคือบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับของราชพฤกษ์ปาร์คแอนด์แคมปิ้ง ดูดิ สวยงามครับโอ้โห คือไม่ต้องกลัวเรื่องความมืดเลยนะครับนะ สว่างไสวสะใจเลยครับ วันนี้ผมก็มีผมก็นอนอยู่เต็นท์เดียวด้วยนะ นะสวยไหม จัดไฟได้สวยมากเลย สว่างไสวทั่วลานเลย นี่ครับคือบรรยากาศยามค่ำคืนเลยสว่างไสว ที่นี่ก็จะมีการจัดงานอยู่เรื่อยๆครับนะ จัดพวกงานคอนเสิร์ต อะไรประมาณนี้แหละ หลังจากที่ผมเดินสำรวจบรรยากาศยามค่ำคืนเรียบร้อยแล้ว ตอนอยู่ในเต็นท์เริ่มจะว่างก็หยิบมือถือที่ใช้สัญญาณ True Move ห้าจี ขึ้นมาดูความเคลื่อนไหวในโซเชียลไหลลื่นไม่มีสะดุด ก่อนที่จะพักผ่อน ทริปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ